7 ข้อขับขี่ปลอดภัยช่วงหน้าฝน ไม่ขับเร็ว การใช้ความเร็วที่เหมาะสม มีระยะเบรกเพิ่มขึ้น และควรลดความเร็วเมื่อผ่านแอ่งน้ำ ป้องกันรถเหินน้ำ เปิดไฟหน้า ไฟตัดหมอก กรณีฝนตก ท้องฟ้ามืดครึ้ม จะช่วยให้มองเห็นทางชัดเจน และผู้ขับคันอื่นมองเห็นเราได้จากระยะไกล เปิดใบปัดน้ำฝน ปรับระดับความเร็วให้เหมาะสมกับความแรง และปริมาณฝนที่ตก แจ้งเหตุฉุกเฉิน ขอความช่วยเหลือ 191 สถานีตำรวจทั่วประเทศ 1197 สายด่วนจราจร กทม.และปริมณฑล ไม่เปลี่ยนช่องทางกะทันหัน เปิดสัญญาณทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนช่องทาง เว้นระยะห่างจากรถคันหน้ามากกว่าปกติประมาณ 10-15 เมตร เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้หยุดรถทัน ไม่เบรกรถกะทันหัน ให้ลดความเร็ว ใช้เกียร์ต่ำ แล้วจึงค่อยเหยียบเบรกเพื่อหยุดรถ ขับช้าๆ เมื่อเส้นทางมีน้ำท่วมขัง ป้องกันน้ำกระเด็นเข้าเครื่องยนต์ และป้องกันน้ำกระเด็นโดนผู้อื่น หรือ